วันนี้พวกเราจะพาทุกคนออกเดินทางไปสมัครงานใหม่กันดีกว่านะ
แล้วเราไม่ต้องทำงานตรงฟาร์มนี่แล้วเหรอพี่ฝน
ไม่ต้องแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้มีเพื่อนเข้ามาทำงานที่ฟาร์มแห่งนี้แทนพวกเราแล้ว
ใช่แล้วนั่นไงคนนั้นน่ะเพื่อนของเราก็กำลังเก็บฟางอยู่
ขอบใจมากเลยนะฝากดูแลที่นี่ด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวพวกเราจะไปสมัครงานที่ใหม่เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน ทำไมล้อพี่เอกเปลี่ยนสีได้
ทำไมอ่ะพี่ฝน
อ๋อเปลี่ยนสีรถได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเปลี่ยนได้ทั้งคันนั่นแหละ
ปุ๊กปิ๊กมาทางนี้แล้วเข้า
มีอะไรอ่ะพี่ฝน
พี่เอกเปลี่ยนสีรถได้
เปลี่ยนได้ด้วยเหรอนั่นน่ะ
นี่ไงแถมเปลี่ยนสีล้อได้ด้วยนะขอบอก
เปลี่ยนได้ทุกคันและไม่ยากด้วยนะจะบอกให้
อย่างเท่เลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกสอนพี่ฝนเปลี่ยนสีรถมั่งได้หรือเปล่า
โอเคขั้นแรกเข้าไปที่เมนูแล้วก็ไปกดตรงนี้ Customization
คัตต้นไม้อันนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเปลี่ยนสีได้สนุกสนานเลยนะจะบอกให้
โอ้ปุ๊กปิ๊กนายเปลี่ยนรถกลายเป็นสีเหลืองแล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันตัดสินใจแล้ว
พี่ฝนก็เลือกสีที่ต้องการได้เลย
<laughs> นี่สีแดงอย่างเท่
ไม่ได้มีแค่นั้นนะมีสีให้เลือกเยอะแยะเลยลองเลื่อนดูสิ
มีสีชมพูสีม่วงสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองอย่างสวยและที่สำคัญเราเปลี่ยนสีล้อได้ด้วย
ใช่แล้วล่ะพี่ฝนพี่ฝนจะใช้สีแดงเนี่ยเหรอ
ใช่สีแดงนี่อย่างเท่มากถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราพร้อมที่จะออกเดินทางอ่ะแย่แล้ว
อ้าวแล้วไม่ดึงเบรกมือเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรถรถถอยหลัง
เราไปทำงานกันเลยใช่เปล่าทุกคน
ใช่แต่แบบว่าเราจะต้องไปสมัครงานก่อนนะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องสมัครเพราะว่าพี่เอกสมัครไว้ให้หมดแล้วตามมาทางนี้
จริงเหรอ
ตามมาดีๆนะระวังถนนลื่นฝนตก
พี่เอกไปสมัครงานให้กับพวกเราแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
สมัครงานที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะพาไปหาคุณลุงผู้จัดการก่อน
คุณลุงผู้จัดการ ดูท่าทางน่าจะต้องขับรถไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกขับดีๆระวังนะทุกคน
นี่ไง เพื่อนขอบใจมากเลยนะฝากงานที่ฟาร์มด้วยก็แล้วกันนะ
ทำไมต้องข้ามสะพานด้วยฉันขับข้ามสะพานไม่ค่อยได้อะ
ระวังนะปุ๊กปิ๊กฝนตกถนนมันจะรื่นนะ
เนี่ยเบรกไม่ค่อยอยู่พี่เอกรอด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆดูเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่สถานที่ใหม่แล้วนี่นา
ใช่ทางขวามือนั่นจะเป็นฟาร์มวัวพี่ฝน
นั่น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 นู่นเลย
หืมอะไรอ่ะ
บอลลูน
อ๋อนั่นบอลลูนตรวจสภาพอากาศอ่ะ
สุดยอดไปเลยพี่ฝนอยากจะนั่งบอลลูนแบบนั้นบ้างจัง
เอาไว้คราวหน้าแล้วกันคราวนี้มาที่นี่ก่อน
ที่นี่คือที่ไหนอย่างนั้นเหรอ
ที่นี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวกับการเป็นอู่ซ่อมรถไม่ใช่ซ่อมรถดิ รถบรรทุกอ่ะ
รถบรรทุกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่พี่เอกสมัครงานไว้วันนี้เราจะต้องไปเป็นคนขับรถบรรทุกส่งของ
จริงเหรอเนี่ย
นั่นไงคุณลุงเขารออยู่ด้านในอ่ะพี่ฝน
งั้นพวกเราอย่ารอช้ารีบไปหาคุณลุงกันดีกว่า
อ้อสวัสดีพวกนี้เหรอที่จะมาทำงานขับรถบรรทุกให้กับฉันน่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราขับรถบรรทุกได้แน่นอนเลยค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยนะแต่ว่าทุกคนที่จะมาขับรถบรรทุกอ่ะจะต้องซื้อรถหัวลากรถบรรทุกก่อน
อะรถหัวรากรถบรรทุกอย่างนั้นเหรอคะ
ไม่แพงหรอกพวกเธอน่าจะมีตังค์ซื้อกันได้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เราจะต้องซื้อรถคันใหม่เลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วพี่ฝนเพราะว่าถ้าเราไม่มีรถคันนี้เราจะลากของไม่ได้
เราจะต้องมาเลือกที่ทรัคใช่หรือเปล่า
อืมเขาบอกว่าลดราคาที่ดีที่สุดคือราคา สองหมื่นสี่พัน กว่าบาทอะ
สองหมื่นสี่โอ้โหแบบนี้ราคาก็แรงเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้เราพอจะมีตังค์ซื้ออยู่นะนะ
รถบรรทุกคันเนี่ยเหรอเกือบ สองหมื่นห้าพัน เลยนะพี่ฝนนะ
ไม่เป็นไรพวกปิ๊กฉันซื้อได้ฉันพอมีตังค์อยู่
เอาละคราวนี้พอพี่ฝนซื้อรถบรรทุกแล้วเดี๋ยวเราจะไปขับกันเลยนะ
นี่เหรอรถบรรทุกคันที่พี่ฝนซื้อมา
แต่ว่าพี่ฝนจะปรับเปลี่ยนสีหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มหรือเปล่าล่ะ
ไม่ต้องปรับแล้วล่ะรถบรรทุกอย่างเท่ออกเดินทางกันเลยดีกว่า
ถ้างั้นฉันนั่งไปด้วยนะแล้วพี่เอกไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงพี่เอกจะเป็นผู้นำทาง
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะนำทางไปให้ตามมาทางนี้นะทุกคนนะ
ตามไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้กลับรถก่อนพี่ฝนขับดีๆรถบรรทุกคันนี้ขับยาก
โอ้โหโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนนะวงเลี้ยวยากชะมัดเลยวงเลี้ยวกว้าง
ใช่เพราะว่าเขาเป็นรถบรรทุกไงล่ะพี่ฝน
งั้นเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งอะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนรอแป๊บหนึ่ง เอาแล้วนะ <laughs> โอ้โหโอ้โหไม่ไป
ฉันว่าวันนี้นะจะขับไปถึงกันหรือเปล่าเนี่ยพี่ฝนขับดีๆนะ
อยากจะบอกว่าขับยากมากๆเลย
ทางนี้ทางนี้ทุกคนอ้าว
นี่ชนต้นไม้แล้ว
จะไปชนทำไม
<laughs> ในชีวิตจริงแบบนี้ไม่ได้นะตอนนี้อยู่ในเกม
พี่ฝนระวังตกคลองด้วยเพราะว่าเราจะต้องผ่านคลองไปนะขับระวัง
ผ่านคลองอย่างนั้นเหรอ
ใช่ผ่านคลองแล้วก็ขึ้นไปบนเนินเขาตรงนี้เร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะเส้นทางตรงนี้คุ้นๆใช่ไหมเลย
มันก็ต้องคุ้นอยู่แล้วเพราะทางขวามือเป็นฟาร์มที่เรามาทำงานไง
นี่สะพานสีแดง
สะพานสีแดงนี่เราเคยผ่านมาตอนคลิปแรกๆด้วยนะจะบอกให้
จริงเหรอ
หันไปมองทางซ้ายดูดิ
นี่ไงสะพานสีแดงอย่างสวยเลยอ๋อนั่นไงพี่ฝนเจอแล้วนั่นที่เราไปขายฟาง
ถูกต้องเลยตามพี่เอกมาทางนี้
ไหนอ่ะ
ลงมาถึงข้างล่างแล้วมาเร็วๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหแย่แล้วเบรกไม่อยู่
ถ้าเบรกไม่อยู่ก็ขับไปแต่ว่าเดี๋ยวก่อนพี่ฝน
รถมันไปข้างหน้าเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกไปบังไว้ให้ก่อนใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เบรกไม่อยู่ทุกคน
ข้างหน้านี่ต้องเหยียบเบรกแล้วนะพี่ฝน
อย่าเบรกอย่างนั้นเหรอเอาละ
เบรกก่อนเบรกก่อน
เบรกเบรกแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพวกเบรกนายตัดสินใจถูกแล้วใช่หรือเปล่า
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่ขับตามพี่เอกไปเหอะ
ตัดสินใจแน่แล้วใช่ไหมว่าจะนั่งรถมากับฉันน่ะ
เดี๋ยวลองนั่งนั่งไปดูก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วพวกเรา
ไม่เป็นไรทางข้างหน้านี่จะเป็นทางโล่งๆแล้วนะทุกคน
ทางโล่งๆอย่างนั้นเหรอ
หมายถึงทางที่ไม่ใช่ขึ้นภูเขาแล้วใช่เปล่า
นั่นไง เราเจอสะพานอีกแล้วและดูท่าทางสะพานแห่งนี้น่าจะเชื่อมต่อไปยังถนนอะไรบางอย่างด้วยนะ
ทางซ้ายมือนี่จะเป็นฟาร์มวัวนะ
ฟาร์มวัวเหรอ
เอาละข้างหน้านี้จะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้าพี่ฝนขับช้าๆหน่อย
ว้าวดีจังเลยขับรถแบบนี้รู้สึกสดชื่นชะมัดเลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตามมา
เลี้ยวขวาตามไปนะตามไป
ตามพี่เอกไปเดี๋ยวก่อนพี่ฝน
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ทางขู่ขาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง ฉันรู้แล้ว เราขับมาถึงเส้นทางที่เราต้องการแล้วล่ะ
พี่ฝนระวังด้วยข้างหน้าเพื่อนเขากำลังวางเทรลเลอร์อยู่
โอ้โหทำไมรถบรรทุกตรงนี้เขาต่อได้ยาวจังเลยนะ
เขาจะเอามาบรรทุกตัว turbine ด้านหลังนั่นน่ะ
เทอร์ไบน์คืออะไรอย่างนั้นเหรอ
กังหันลมไฟฟ้าไง
กังหันลมไฟฟ้าโอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นแค่ใบพัดแค่อันเดียวนั่นน่ะ
ใบพัดเหรอ
ใช่ส่วนทางขวามือน่าจะเป็นต้นเสาที่เป็นท่อนๆนะ
แล้ววันนี้พวกเราจะทำงานอะไรอ่ะ
พวกเราเนี่ยเพิ่งเริ่มขับครั้งแรกคุณลุงเขาให้นู่นเลยรับส่งพวกทราย
รับส่งทรายอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงถังทรายสีแดง
อ๋อนี่ไง ถ้าเราสามารถส่งทรายไปจนถึงเส้นทางที่เราต้องการได้เราจะได้เงินกลับมา
เอาแล้วนะขั้นตอนแรกพี่ฝนจะต้องเปิดเขาเรียกว่าเทรลเลอร์ออกมาก่อน
เปิดเทรลเลอร์แบบไหนเดี๋ยวขอดูก่อนก็แล้วกันนี่เลยเทรลเลอร์ที่เราจะต้องใช้บรรทุกทรายเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เทรลเลอร์ที่มีความแข็งแรง
ไม่ใช่เราต้องใช้เทรลเลอร์ที่มันแบน
เดี๋ยว อันนี้นะเหรอ
ๆใช่
นี่เลยมาแล้ว
คราวนี้พี่ฝนก็เอารถบรรทุกเข้าไปต่อกับเทรลเลอร์
เชื่อมต่อ
แล้วก็ หมุนพวงมาลัยไปตรงวงเขียวๆตรงนั้นน่ะ
ในที่สุดวันนี้เราก็ปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้วพวกเรา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่เรียบร้อยเหรอ
ยังยังตามมาตามมานี่เร็ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องไปส่งทรายก่อนทุกคน
ตามมานี่จอดจอดจอด
อ่ะจอดจอดตรงนี้จอดตรงนี้
ถอยนิดนึงก็ได้นะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นที่รับเขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่รับทราย
เอาละตอนนี้เราได้ทรายมาแล้วหนึ่งแท้งใหญ่ๆเลย
เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำไปส่ง
เดี๋ยวพี่เอกจะนำพี่ฝนไปเองแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะติดไฟกระพริบไว้ด้วย
ไฟกระพริบอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเราไม่ติดไฟกระพริบเวลารถเขาขับผ่านไปผ่านมาเขาจะมองไม่เห็นชัดๆอ่ะ
งั้นพี่ฝนตัดสินใจก่อน
ว่าไง
เหาไฟกระพริบก่อน
อ๋อไฟกระพริบพี่ฝนกดเข้าไปแล้วไปหาคำว่าไรเลยนะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
นี่ light bar อันสีเหลืองนี่แหละ
นี่ไงเขาบอกว่าตอนนี้เราขนของมาเยอะต้องขับช้าๆ
ใช่แล้ว oversize load อยู่ตอนนี้นะทุกคนนะ
มาแล้วจ้าเอาแล้วนะตอนนี้เราจะต้องออกเดินทางสำหรับไปส่งทรายเราจะเปิดอันนี้ก่อนไฟ
ไฟกระพริบนี่ชัดเจนมากเห็นแต่ไกลเลย
ใช่สุดยอดไปเลยเหมือนจริงมากๆเลยพร้อมกันหรือยัง
อ้าว คราวนี้ตามเพกมานะเดี๋ยวเพกจะเป็นรถนำให้เอง
เป็นรถนำอย่างนั้นเหรอ
ตามมาเลยพี่ฝนเห็นสี่เหลี่ยมสีเขียวๆนั่นไหม
ใช่มองเห็นแล้ว
มา
อันนี้คือคืออะไร
เป็นการนำทางให้เราไปส่งถูกที่ไง
<laughs> อ๋อ อ๋อนี่เขานำทางกันแบบนี้เหรอ
อ๋อนี่คือ จี พี เอส งั้นเหรอ
จี พี เอส ทำไมเป็นแบบนี้น่ะ
ก็ถ้าเป็น จี พี เอส ในแมปเดี๋ยวจะงงแบบนี้น่าจะชัดเจนกว่านะ
อ๋อจริงด้วยแฮะดูท่าทางถ้าเรามี จี พี เอส เป็นแบบลูกศรเนี่ยน่าจะงงนะ
ขับมาเรื่อยๆพี่ฝนระวังตกลงไปในสระน้ำข้างๆด้วยนะ
ไม่ตกหรอกนะนี่ไงมองเห็นชัดเจนมากเลยตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานไปพวกปิ๊กนายนั่งดีๆนะ
ฉันก็นั่งดีอยู่แล้วพี่เอกข้างหลังมีเรือชูชีพไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันกำลังขับรถไปต้องมีสมาธิด้วยนะ
พี่ฝนขับระวังทางข้างหน้าจะบีบตัวลงอีกนิดนึง
ทางข้างหน้าจะแคบลงนี่ไงเราจะต้องลอดใต้สะพานอันนี้ไปแย่แล้ว
ฉันว่าฉันลงก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อนพวกปิ๊กนั่นแกรนด์แคนยอนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจตอนนี้ขับมองทางดิ
นี่ไงนี่คือภูเขา
ข้างบนนั่นน่ะเหรอพี่ฝน
ใช่คือภูเขา
เป็นภูเขาแล้วทางขวามือนี่ก็จะมี
นี่อุโมงค์
ใช่เป็นอุโมงค์ที่เรามาตอนแรกอะระวังด้วยนะ
ระวังรถต้องมองซ้ายแล้วก็มองขวา
ไม่มีรถแล้วมาได้เลย
ไม่มีรถแล้วนี่ถนนว่าง
ใช่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาไม่ได้สัญจรผ่านไปมากัน
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบไป
ขับตามมาได้เลยพี่ฝน
นี่ไง เส้นทางนี้เป็นแบบธรรมชาติสวยงาม
ระวังตกลงไปในคลองด้วยขับดีๆ
ไม่ตกหรอกหน้าฝีมือการขับรถสิบล้อของพี่ฝนพัฒนาแล้ว
ระวังนะข้างหน้าเป็นสะพาน
สะพาน
อ่าต้องขับช้าๆ
โอ้โหขับช้าเกินไปหรือเปล่า
ไม่ช้าเกินไปหรอกค่อยๆขับเดี๋ยวจะถึงแล้วนะ
นั่นไงเหมือนกับว่าจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ใน จี พี เอส เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเลี้ยวซ้ายสี่แยกข้างหน้านั่นน่ะ
ปุ๊กปิ๊กทำไมนายเงียบจังเลย
ฉันกำลังตั้งสมาธิกับการมองรถข้างหน้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นั่นฉันเหมือนกับว่าฉันมองเห็นนั่นทราย
ใช่แล้วพี่ฝนเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย
มีทรายกองอยู่
ขับดีๆนะระวังล้มระวังล้ม
นี่ไงนี่ไงมีทรายกองอยู่เป็นภูเขาเลย
ใช่แล้วเราจะต้องนำกระบะทรายสีแดงเนี่ยไปส่งให้ถูกที่
นี่ไงมี จี พี เอส ขึ้นแล้วพวกเรา
ตีโค้งดีๆเกินแล้ว
เกินเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอตีโค้งอีกนิดนึงก็แล้วกันแน่ได้แล้ว
ขับขึ้นมาได้เลย
ขับขึ้นไปแล้ว
คราวนี้พี่ฝนก็จอดในวงสีขาว
อ่ะจอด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 แล้ว
จอดเรียบร้อยแล้วพี่ฝนก็โหลดทรายลงได้เลยนะ
โหลดทรายลงได้เลยนะ
นั่นแหละกดโหลดทรายเลยกดปุ่ม F อ่ะ
กดแล้วกดแล้วพวกเรา
อ้าวแล้วกระโดดลงมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสำเร็จแล้ว
สำเร็จที่ไหนไม่ได้อะไรเลยเห็นเปล่า
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่ฝนต้องกดโหลดทรายลงไปข้างๆก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทรายที่ที่ขนมาเมื่อกี้หายไปไหน
ก็หายไปแล้วนะดิ
ทำไงอ่ะ
ต้องขนใหม่มาดิเดี๋ยวพี่เอกขับเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่เราจะต้องขับรถไปใหม่เลยอย่างนั้นเหรอ
มาได้ฉันนำทางเองงามันมันมันมานาน
ปุ๊กปิ๊กนายระวังให้ดีนะ
ไปไกลแล้วไม่ได้ยินแล้วหรอมั้ง
โอ้โหปุ๊กปิ๊กมีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวด้วยแฮะ
ไม่ต้องกลัวพี่ฝนนี่พี่เอกจะไปลากมาทีเดียวสองกระบะทราย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวนี้นะพี่เอกจะต้องขับรถไปส่งทรายแล้วก็จะได้รับเงินเป็นค่าตอบแทน
เป็นไงขับเร็วดีใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่เอกขับหลายรอบแล้ว
ขับมาหลายรอบแล้วปุ๊กปิ๊กนายขับดีๆหน่อยระวังดิ
นี่ไงนี่ไงสุดยอดไปเลยในที่สุดพวกเราก็มาถึงเส้นทางที่จะต้องไปส่งทรายแล้ว
ใช่แล้วพอลอดสะพานข้างหน้าไปก็จะเป็นโรงนาที่มีวัวอยู่เราเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาทางนี้นะ
เลี้ยวขวาด้วยปุ๊กปิ๊ก
ผู้ปิ๊กระวังนะขับรถดีๆ
ไม่ต้องกลัวหรอกฉันเป็นรถเครื่องขับแป๊บเดียวเองนี่ไง
นี่ไงมาถึงแล้วพวกเรา
เอาละพี่เอกโหลดทรายมาส่งเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นคราวนี้ได้ตังค์แน่นอน
ต้องได้ตังค์อยู่แล้วสิ
<laughs> ได้ตังค์แน่นอนได้เท่าไหร่
อ๋อแบบนี้นี่เองน่าสนุกจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พี่เอก ประสบความสำเร็จนี่ได้ตังค์มาหนึ่งพันห้าร้อยกับอีกห้าบาท
ใช่แล้วเราได้ตังค์จากการขนของแล้วเราก็ได้จ็อบเพิ่มมาด้วยนะจะบอกให้
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะวันนี้พวกเราประสบความสำเร็จในการขนของมาส่งแล้วล่ะ
แล้วฉันก็ประสบความสำเร็จในการขี่รถมอเตอร์ไซค์นะ
<laughs> ไว้คราวหน้าเรามาสมัครงานกันใหม่ดีกว่านะ
เขาน่าจะไปสมัครงานที่อื่นอีกเหรอเนี่ย
ใช่